เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> นี่ มันเป็นอย่างนี้มันเปิดไหล่แบบนี้ทุกคน ดูโมใส่เหมือนป้าเลยอะ ดูดิตลกอะ โอเคมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวมั่งสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับโมเหมือนเดิมนะคะก็วันนี้นะคะทุกคนค่ะโมจะพาทุกคนนะคะมาทำคอนเทนต์นะคะสุ่มสั่งเสื้อผ้าใน Shopee นะคะด้วยงบแค่300 บาทเองค่ะทุกคนค่ะ ก็ งบ300 บาทนี้นะคะเป็นเสื้อผ้าที่เราไม่รู้นะคะว่ามันเป็นแบบไหนแนวไหนนะคะ แต่ละชิ้นที่เราสั่งก็จะประมาณ20 บาท 30 บาทซึ่งราคาถูกมากๆเลยนะคะทุกคนไม่ได้สั่งในไลฟ์สดแต่อย่างใดนะคะก็คือสั่งในหน้าร้านปกติเลยนะคะคือราคาก็จะถูกมากและเราก็ ไม่รู้แนวเสื้อด้วยนะคะว่าเสื้อผ้าที่เราสั่งไปนั้นจะเป็นแบบไหนจะได้อะไรมานะคะทุกคนค่ะคือมันทำให้เราลุ้นและตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการสั่งซื้อเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ทำการสั่งซื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอของถึงแล้วกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าเสื้อผ้าที่เราสั่งไปเนี่ยโดยที่เราไม่รู้เลยนะคะว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามัน ได้ไหมหรือว่าไม่ได้ยังไงหรือว่าสวยไหมหรือไม่สวยยังไงคือเราจะรีวิวตามความเป็นจริงเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะไว้เจอกันตอนที่ของมาถึงครบแล้วเลยละกันค่ะ ทุกคนตอนนี้ของที่เราสั่งก็มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยแกะกันแบบ สดสดร้อนร้อนให้ได้ดูกันเลยนะคะทุกคน นี่อันนี้ชิ้นแรกนะคะ อันนี้เป็นกางเกงนะคะ ทุกคนราคา100 บาทนะ คือ เป็นกางเกงขาสั้นที่โมสั่งมาคิดว่ามันน่าจะ เผื่อมันแมทช์กันกับเสื้ออะไรอย่างนี้ก็เลยลองสั่งมานะคะ ก็ อันนี้เป็น free size นะคะ เป็นกระดุมนะ ใส่ได้แหละ นี่ก็สวยนะ คือสวยอ่ะ คือได้เลยนะคะ นี่ข้างหลังมีกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ นี่มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าสองข้าง ราคา100 บาท ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าเรายัง ไม่รู้ว่ามันจะพอดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาลองใส่กัน เดี๋ยวขอมาแกะเสื้อเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือ มีทั้งราคา 29 บาท 37 บาท แล้วก็ 39 บาทนะคะ มีทั้งหมด 4 ตัวอยู่ในนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน มา อันนี้คือไม่รู้เลยนะว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยแก ทุกคน มันเป็น กระโปรงเหรอวะ อันนี้เป็นตัวแรก อันนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แล้วฉันจะใส่ยังไงอะแก คือ อ่ะ มาดูตัวที่สองกันค่ะทุกคน ก็นะ ก็29 บาทอะเนาะแก29 30อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องประมาณนี้แหละเนาะ แต่ผ้าถือว่าโอเคนะคะ อันนี้เป็น คล้ายๆผ้าชีฟองนะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เหมือนเสื้อคนแก่เลยอะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาลองกันแล้วกันนะ มาตัวที่สาม สามแม่จ๋า สีจ้าบมาก โถเอาไม่กล้าใส่เลยฉันบอกเลย คืออะไรอ่ะ คือมันตัวใหญ่มากฉันก็คงใส่ด้วยไม่ได้หรอกนะ เอ้ยแต่ว่าก็ สวยอยู่นะตัวเนี้ย มีแบบผูกข้างหลังด้วยนะเนี่ย มีแบบปาดไหล่ให้ด้วยนะตรงเนี้ยถือว่าดีนะคะแต่ว่าสีไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่มาดูตัวสุดท้ายก่อนที่เราจะมาลอง ในรูปหน้าร้านมันก็สวยกว่านี้ไหมอ่ะ แก เหมือนกับตัวแรกเจ๊แต่คนละลายแม่ ขออนุญาตมองบนนะจ๊ะ คือ ฉันจะใส่ยังไงอะเธอ ฉันก็ตัวแค่นี้แต่มันตัวใหญ่มากอะ เหมือนคนแก่เนาะเหมือนคนแก่เลยอะ มีแบบอันนี้ข้างหลังด้วยนะมาเดี๋ยวมาลองกัน โอเคเดี๋ยวเราจะมา ลองให้ดูแล้วกันนะอันนี้เป็นตัวแรกนะคะ ก็แบบนี้ มันค่อนข้างที่จะใหญ่มากโมก็ ไม่มีแบบคำจะบรรยายเท่าไหร่นะก็ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะข้างหน้าก็จะสั้นๆแบบนี้นะคะ เต็ม10โมให้3ค่ะทุกคนเพราะว่ามัน ดูสิเราใส่ด้วยไม่ได้เลยนะคะ คงจะให้แบบ ผู้เฒ่าผู้แก่ใส่ เขาก็คงใส่ไปไหนเขาคงไม่ใส่อะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะสำหรับโมนะสำหรับโม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาเดี๋ยวเรามาลองตัวที่ ต่อไปกันเลยเป็นตัวนี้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 เอา ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> นี่ มันเป็นอย่างนี้มันเปิดไหล่แบบนี้ทุกคน มันตัวใหญ่อะเราใส่ด้วยไม่ได้อะ มันก็จะ <laughs> ขำตัวเองอะทุกคน ดูมันใส่เหมือนป้าเลยอะ ดูดิตลกอะ โอเคมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวมั้ง ตัวนี้เต็ม10โมก็ให้3นะคะ โมรู้สึกว่ามันไม่ได้ ตัวนี้เหมือนตัวแรกที่โมใส่เลยนะคะแค่คนละสีนะทุกคน เหมือนกันเดะนะคะลายยังเหมือนกันเลยคิดดูดีแค่คนละสี ไม่รู้จะใส่ไปไหนอ่ะ ขอไม่ลองแล้วกันค่ะเดี๋ยวมาลองตัวนี้ สีคือเจ็บมากแม่ จะใส่ไปไหนเนี่ย ทุกตัวเป็นเสื้อหนึ่งตัวนอกนั้นเป็นเดรสหมดเลยนะคะ โทษนะ ตัวนี้ตัวเล็กอยู่นะแต่ว่าสีคือแรงมาก ตัวนี้คือดี คือแบบมัดข้างหลังให้ด้วยแล้วก็มีแบบ ปาดไหล่ด้วยอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เห็นไหมตรงนี้มันก็จะสั้นใช่ไหมทุกคนตรงนี้มันก็จะยาว คือมันก็แบบ ได้นะ ได้ สวยดูสิ แต่คือแบบจะทำยังไงฉันไม่ชอบสีนี้เลย คือดีดีทุกคนตัวนี้สวยนะ สวยอยู่ สวยอยู่สวยนะ สวยค่ะ โอเคทุกคนเป็นไงบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มารีวิวให้ดูเนาะกับการสุ่มของนะคะทุกคนก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ไม่ได้อวยหรือว่า เพิ่มเติมอะไร ใส่เข้าไปนะพูดตามความเป็นจริงนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โมด้วยนะคะไปแล้ว บ๊ายบาย